เกาหลีเหนือวิกฤตน้ำท่วมใหญ่คนหายนับพัน คิมจองอึนลงพื้นที่ด้วยตัวเอง เกาหลีใต้ลั่นพร้อมช่วยเหลือถ้าหากถูกร้องขอ เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดRECAPจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ที่เกาหลีเหนือเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ค่ะเรียกได้ว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบหลายพื้นที่แล้วคนเกาหลีเหนือก็ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมากค่ะทางการเกาหลีใต้ประกาศความพร้อมในการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมที่เกาหลีเหนือด้วยหากได้รับการร้องขอซึ่งสื่อท้องถิ่นของเกาหลีใต้นะคะรายงานว่าอาจจะมีผู้สูญหายกว่าพันคนค่ะการประกาศดังกล่าวนะคะมาจากกระทรวงการรวมชาติของเกาหลีใต้ระบุว่ากำลังรอคอยที่จะหารือถึงการส่งความช่วยเหลือไปให้กับทางเกาหลีเหนือค่ะคือตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดที่เกาหลีเหนือกำลังเผชิญกับฝนตกอย่างหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้ค่ะส่งผลให้มีบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมกว่า 4,000 หลังคาเรือนซึ่งสื่อของเกาหลีเหนือนะคะก็ได้เผยแพร่ข่าวนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือลงเรือยางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะลงไปตรวจสอบความเสียหายของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยตัวเองจากในคลิปนะคะจะเห็นได้เลยว่าน้ำท่วมเยอะมากจริงๆค่ะโดยนายคิมจองอึนนะคะได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่ในครั้งนี้ด้วย สำหรับความเสียหายล่าสุดกระทรวงการรวมชาติของเกาหลีใต้ระบุเอาไว้ว่าอาจจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากภัยน้ำท่วมในเกาหลีเหนือด้วยค่ะสื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้นะคะอย่างทีวีโจซุนยังระบุเอาไว้ด้วยว่าอาจจะมีผู้สูญหายประมาณ 1,100 ถึง 1,500 คนที่เรายังไม่ทราบชะตากรรมค่ะ ขณะที่ KCNA สื่อกระบอกเสียงพรรคแรงงานเกาหลีเหนือระบุอีกว่าทางการกำลังเร่งเสริมกระสอบทรายเพื่อป้องกันภาวะน้ำล้นตลิ่งในแม่น้ำที่ไหลผ่านกรุงเปียงยาง ซึ่งต้องบอกว่าการเสนอความช่วยเหลือของทางการเกาหลีใต้เกิดขึ้นในช่วงที่แนวโน้มความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือกำลังเพิ่มสูงขึ้นจากการตอบโต้กันไปมากรณีบอลลูนขยะที่เกาหลีเหนือส่งเข้ามาในเกาหลีใต้แล้วการที่เกาหลีใต้ตอบโต้ด้วยลำโพงขยายเสียงตามแนวชายแดนค่ะ แต่ถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากเกาหลีเหนือแล้วก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเกาหลีเหนือจะร้องขอความช่วยเหลือหรือไม่เนื่องจากว่าเกาหลีเหนือนั้นตัดทุกช่องทางการติดต่อจากเกาหลีใต้ส่วนศูนย์พยากรณ์อากาศของเกาหลีใต้นะคะคาดเอาไว้ว่าเกาหลีเหนือจะต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อไปอีกค่ะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับชาวเกาหลีเหนือในช่วงอุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะข่าวสดRECAPวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ